สับอ่ะ ไม่ไปหรอ
เบนหยิบโทรศัพท์ให้หน่อยนะ
เฮ้ย พี่ก็ออกมาวิ่งอะไรเยอะมาก
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มาแล้วพี่เจนบอก
โอ้โห ไม่ถูกใจ
หรือว่าพี่ถังอยากออกมารีวิวกับแม่
เอาวะล่ะ
อืมเจ็บ อะไร
มาหรือยัง
อืม
โทรศัพท์มุกเหรอ
เอ่ย
โทรศัพท์ใช่ใช่
มากันหรือยังนะ โปรอีกแล้วพี่ 3,900 ไม่ขาย 3,500 พอจ้ะโอ้โหตัวแรกก็ ยอมแล้วอะ
เนี่ยเหรอ
เออ
โทรศัพท์ฉันน่ะ
เอาฉันอัดคลิปไว้ในโทรศัพท์เธอนะเห็นยัง
หยิบอะไร
คลิป18บวก
บน
พี่มาเร็วๆวันนี้โปรให้อีกแล้ว ขายอยู่ 3,900 ไป 3,500 พอจ้า
เบนมาถึงก็โอ้โหอาหารตลอดเลยนะเบนเนี่ย
เจออะไรเจออะไร นกแก้ว เจอนกแก้วจ้า โอ้ย ผมหนูคือแบบก็คือตอนอาบน้ำใช่ไหมตื่นมาอาบน้ำหนีบผมทรงเนี้ย มัดอย่างนี้เลยอาบน้ำแล้วก็ออกมาเลย ไม่ได้ทำอะไรหรอก เบอร์ 1พอนะ
เออ โหเบน ส่งน้ำแข็งมาให้หน่อย
โอ้ลูกค้ามาเต็มเลยมุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างเนาะ ยกกระสอบมีสไตล์ไหนบ้าง100 กว่ารายการเลยจ้ะคุณพี่อยากได้รายการอะไรถามมาได้เลยนะ เพราะเราคือโกดังขายส่งเสื้อผ้ามือสอง ที่ใหญ่ที่สุดในพุทธมณฑลสายสอง <laughs> ไม่ใช่อะไรพี่มีอยู่ร้านเดียว <laughs> เฮ้ยโบ๊ะบ้าเป็นไง มี100 กว่ารายการเลยทักมาเดี๋ยวใครส่งให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมล่ะลูกค้าชอบนี่มา30 กว่าคนแล้ว ใครอยากได้อะไรอยากดูรีวิวอะไรคอมเมนต์มาจ้า นั่นนะ เบิร์ดเนาะพูดว่าอะไรนะนกอ่ะ พูดว่าอะไร นกนก
เนี่ย
เงือก เนี่ย
เออช่างมันอุ้ย
อุ้ย นกอะไรพูดเงียกอย่างนี้
เออช่างมันเถอะ
พอละฟังแล้วมันแปลก
ฟังแล้วมันแปลกๆเนาะ นกพูดกันอย่างนี้เหรอพี่เมงกะลาบา
ขอใหญ่ๆเลยนะกระสอบ oversize นะ
ไม่ซื้อละ
โอ้ยใหญ่จริง
ใครอยากดูรีวิวอะไร สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆเลยคุณพี่ วันนี้
ใครทำงาน
เอาใจแบบ
ร้อน ร้อน
เอาใจสายเสื้อยืด กันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆเลยคุณพี่ อุ้ยวันนี้
ใครเอาไป มาตัดเป็นขอบนะ
ไหน
ตัดเป็นเสื้อขอบเลย
โอ้โห แล้วป้ายห้อยอยู่เลยเธอ หรือว่ามันเป็นดีไซน์นี้อยู่แล้ว เอาโปรไปจ้า 3,500 พอพี่
โอ้โหหัวข้างแบบ ไปเลย โอ้โห
ระหว่างรอน้องมุกดูงานหัวผ้าขึ้นโชว์นะคะ เราก็มาสวัสดีค่ะ พี่วิไลวันโหวันนี้เห็นไหมแต่งตัวแบบ แมนมากวันนี้ อุ๊ยลูกค้ามาจากไหน40กว่าคน
ฟ้าว่างเรียกมาสิ เหรอ
ว่างเนี่ย42คน
ว่างแน่นะ
ใช่ มาพี่ ใครแบบสโลสเลเข้ามาวันนี้ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แวะมาดูแครีวิวก่อนคุณพี่ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ อยากถามอันนู้นอันนั้นพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคนนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมขอกดหัวใจรัวๆเข้ามาคุณพี่ กดหัวใจรัวๆเข้ามาเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ คุณพี่จ๋าพี่อ่ะ รัวมาแค่เนี้ยพี่
รัวแล้วรัวแล้ว
อ๋อรัวแล้วรัวแล้ว ขอหัวใจรัวๆเข้ามาเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะคุณพี่ เอาดันขอสัก50วิวได้ไหมอ่ะ นี่ก็40กว่าแล้วพี่ หัวใจรัวๆเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เปิดโปรให้
อืม
3,500 บาทค่ะ ใครอยากได้งานอะไรก็คือคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ เสื้อผ้ามือสอง งานตู้ US มีทุกสิ่งนะคะ ไม่ต้อง pre-order ค่ะคุณพี่ โกดังเราพร้อมส่งนะคะ สต็อกเองค่ะ พร้อมส่ง ทุกรายการนะคะคุณพี่ ใครอยากได้งานอะไรคอมเมนต์ อ้าว ถึง 50 จริงๆ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ร้อย
รัวมากไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องค้างอีก <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่ ใครดูอยู่จากจังหวัดอะไรคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าใครเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ้าวมุก สวัสดีแล้ว 50 กว่าแล้ว
ดีค่ะ
วันนี้ลูกค้าว่าหน้าหัวใจมาแล้ว หัวใจรัวๆมาแล้ว เซ็ตกี่ตัวค่ะยกกระสอบจ้า เสื้อวอร์มมีค่ะ เสื้อวอร์ม 5,500 นะ เสื้อวอร์มป้ายนี้เลยค่ะ เกรด A เสื้อวอร์มเกรด A 5,500 นะจ๊ะ อยากดูรีวิวทักแชทได้เลยเดี๋ยวส่งให้ดูจ้ะ เป็นงานเสื้อวอร์มเนาะ เป็นทั้งซิปทั้งสวมงานสะอาดอยู่นะ แค่เปิดไปแล้วงานสวยนะ เสื้อวอร์มน่ะ 45 โลจ้ะ ส่วนใหญ่อะถ้าใครเล่นงาน US โอ้ยนะ ใครเล่นงาน US 45 โลจ้ะ
รวย
ดูอยู่มาเลยอุ้ย ไปทำอะไรก่อนเสีย
เสียไหน
มาเละมาเละอย่างนี้เปล่า เสี่ยโจ๊กไง
พูดจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เสี่ยโจ๊ก
โอ้โห
ทำไมไม่แชร์ให้อ่ะเสี่ยโจ๊ก กดแชร์ให้น้องยังหัวใจด้วยหัวใจมารัวๆเลย
ไม่อะไรไม่เคย
เสี่ยโจ๊กหัวใจมารัวๆเลย ตัวไหนมาถือโชว์ลูกค้าสักตัวสิเธอ เผื่อใครเห็นแล้วอยาก F รีวิว ปล่อยโปรให้ 3,500 นะคะ 3,500 บาท 45 โล ที่ดูอยู่ 50 กว่าท่านนี้ ใครขายงานเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์พี่เอานะ เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเห็นไหมพี่ เราเปิดกระสอบกันเห็นเลยนะคะ เราก็จะคัดหัวผ้ามาให้ดูก่อนนะคะ ว่าใครชอบ อินเดียมีไหม ไม่มีเลยพี่อินเดีย อินเดียบอกมีเลยเด้อ ไม่มีนะจ๊ะนายจ๋า <laughs> โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2จ้า คุณพี่ใครรับรีวิวก็คือพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะ เราได้ทุกตัวส่งฟรีด้วยจ้า โกดังนี่ไม่ใช่ภาพ 4G อะไรใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ก็คือสต็อกของเองนะคะ ทุกคนจ้า สต็อกของเองนะ แล้วใครจะรับก็รับได้เลย จะมารับเองก็ได้ จะจัดส่งก็ได้แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ นิ้ว เอานิ้วล็อกเลยเหรอ กดหัวใจแค่นี้นิ้วล็อกเลย ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจหน่อยนะคะ หรือว่าเป็นเกาหรือเปล่าพี่โจ๊กนิ้วเลยล็อกน่ะ โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ไม่มีสาขาอื่นนะจ๊ะคุณพี่ ไม่มีสาขาอื่นนะจ๊ะ ใครจะรับรับได้เลย รุ่นนี้ไม่งานเกรด A ค่ะพี่ เกรด A ปกตินี่แหละจ้ะ 3,500 บาท แต่ใครอยาก มันจะมีเกรด A ที่แบบ สวยกว่านี้แค่จะแนะนำเป็นป้ายธงนะ อันนั้นน่าสวยจริง 3,900 แต่อันเนี้ยก็เกรด A พี่เกรด A เหมือนกันนะจ๊ะ 3,500 ที่จริงอ่ะขาย 3,900 นั่นแหละ แต่รอบที่แล้วน่ะ คนดูไม่กี่คนเองพี่หนูก็โมโหตัวเองนะ หนูก็เลยลดไปเลย ขอดู5ตัวถูกใจรับเลย เอาเร็วๆเบนซ์คัดไม่เสียดูสัก5ตัวดิเขาบอกถ้าถูกใจเขาจะรับเลย อ่ะเดี๋ยวให้เบนซ์คัดให้
เขาหลอกหรือ
5 ตัว
โอ้โหไม่ตัวนี้ก็
เปล่า
สตุ๊ด สตุ๊ดมา1
เหรอ
ไม่ใช่ซานตาครูซ
อ๋อซานตาครูซอ่านผิด <laughs>
โอ้โห ตกใจหมดนี่พี่โจ๊กชอบแน่ตัวนี้นี่
เอามา พี่โจ๊ก
โอ้โหให้ดูก่อนให้ดูก่อน
สองตัวสองตัวละ
สวยแค่ไหน
สองตัวแล้วพี่โจ๊กรับยังรับยังถูกใจยัง ไหนขออีกตัวหนึ่ง
เอาเนี่ยเอาไปทั้งพวงเลย
อันไหนขึ้นก่อน
เอา The Mountain ไป The Mountain นี้หายากนะ
อันเนี้ย
ไหน
ใช่
ร้านเนี้ยไว้ไหน
ท้ายก็ได้เพราะว่ามันเป็น
จะเล่น
เสียถ้าจะรับรับนะบอกเลยปังใครจะรับนี่รีบเลย แค่อันนี้อันนี้คืออะไรนะ Mountain
เดี๋ยวเรา
อุ้ย The Mountain แล้วป้ายคอ The Mountain นะจ๊ะบอกเลยจ้า ว้าวจ้าจ้าจ้าบอกเปิดบานหาพัดลมไปยัง
ไปมาสุดแล้ว
สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะทุกคนจ๋าวันนี้แค่ปล่อยโปรโมชั่นให้ 3,500 บาทเท่านั้นปกติ 3,900 บาทนะ สำหรับงานเสื้อยืด oversize นะคะโอ้โหตัวนี้ The Mountain เลยค่ะคุณพี่ สวยๆ และป้ายคอ Mountain ด้วยนะทุกคนหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบราคาสุดพิเศษใครไม่ซื้อไม่ได้ละนะทุกคนจ๋า เป็นงานเกรด A ต้นทุนต่ำกำไรดีมากๆอุ้ยข้างหลังคือ big logo เลยจ้ะ โอ้โห ไหน big logo อีกแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้รีดนะยังสวยขนาดนี้นะจ๊ะอ้อถ้ารีดแล้วจะสวยขนาดไหนคุณพี่ใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งเลยจ้าอุ้ยซานตาครูสสวยๆเลยคุณพี่
โจ๊กรออะไร
big logo อย่างนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้อะดิกจ้ะน้องดิกน้องดิก นี่โหยวัยรุ่นชอบโอ้โหย มัดย้อมสวยมากต้นทุนต่ำกำไรดีรีบสั่งซื้อก่อนหมดโปรโมชั่นนะจ๊ะคุณพี่ขอคนขายอกใหญ่นะ XL ถึง 4XL บวกลบได้เลยโอ้โหนกแก้วสวยๆเลยจ้ะ ยังไม่รับกันอีกเหรอลั่นขนาดนี้ละ พี่โจ๊กถูกใจตัวไหนว่ามา พี่โจ๊กอยู่ปะเนี่ย ไซส์ใหญ่มากไหม XL ถึง 4XL บวกลบได้ค่ะพี่เป็นงาน oversize นะใครขายไซส์เล็กๆไม่แนะนำนะคะคุณพี่ ใครขายไซส์เล็กไม่แนะนำนะจ๊ะนี่โอ้โหหนึ่งกระสอบวันนั้นนับได้กี่ตัว เลย108
เหลือ60
เหรอ ไม่ได้น้อยจัง พี่ขายกไป1กระสอบเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะทุกคนกระสอบหนึ่งอุ้ยได้เยอะนะ100 กว่าตัวเลยนะหุยดูสิหัวผ้าสวยๆเนี่ยเราคัดแยกทำกำไรกันก่อนเลยนะจ๊ะตัวไหนสวยมากขายราคาแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะคุณพี่งานโดยรวมสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนี่อุ้ยดูดิ สวยๆอีกแล้วจ้าคุณพี่เนี่ย สกรีนสวยๆเลย ใครจะรับได้เลยนะ
มาแล้วตกแล้ว
ตกแล้วจริง
อ่ะเร็วมาเร็ว
ตกแล้วคนตกแล้ว โอ้โห โอ้โหใหญ่มากเลย นี่โอ้โห
ลอง
พี่ ใครจะรับเอาเลย เรามา
อืม
อะไรเข้ามาที่ไหนสิ เดี๋ยวโชว์ให้ลูกค้าสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วคุณพี่ทักทายกันได้นะ เสียงชัดไหมอ่ะฝนตกอ่ะตอนเนี้ย ชัดก็แจ้งได้เลยงานสะอาดนะคุณพี่ขอคนขายไซส์ใหญ่นะจ๊ะ อุ้ยเหมือนสนูปเลยอ่ะ เหมือนสนูปเลยพัดลมเก็บแล้วใช่ไหมเหมียวพัดลมอ่ะ 3,500นะพี่นะ รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะไม่มีค่าส่งนะรีวิว เดี๋ยวแค่โชว์หัวผ้าด้านหลังให้ดูนะทุกคนว่ามันออกประมาณไหนเนาะ
อืมก็ไม่
มีทั้งสกรีนแล้วก็ลายพื้นนะคุณพี่มีทั้งสกรีนแล้วก็พื้นเลยเนี่ย มาอีกอะไร เอาไว้ข้างหน้าพี่เลยก็ได้ครับ อย่างนี้แหละ นี่ง่ายๆเลยโอ้โห อุ้ยพี่หัวคือแบบเงามากเลยอะ <laughs> เสียงชัดดังค่ะถ้าไปรับเองต้องไปที่ไหนกรุงเทพพุทธมณฑลสาย2นะคะเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวได้เลยค่ะ ยกกระสอบเท่าไหร่อันนี้โปรนะปกติ 3,900 วันนี้แค่โปรให้ 3,500 ค่ะ ยืด oversize งาน US จ้ะทุกคนจ๋า เข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยโอ้โหพี่นี่พูดแข่งกับฝนเลยอะ พูดแข่งกับฝนเลย นี่เห็นไหม ใครที่รอรีวิวอ่ะคุณพี่วันนี้เอาได้เลยนะป้ายมงกุฎนะคะมงกุฎเขียวนะรุ่นนี้มงกุฎเขียวนะจ๋า มงกุฎเขียวน่ะตัวใหญ่คุณพี่เกรด B ก็มีนะ ทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดเลยคุณพี่จ๋า มีหัวผ้ามีน้ำสองมีหางผ้าในกระสอบนะทุกคน สามารถมารับเองได้แล้วก็จัดส่งก็ได้นะ แต่แค่ไม่มีปลายทางนะคะ ลูกค้ามารับหน้าร้านหรือให้จัดส่งได้เลย ต้องโอนค่าสินค้าก่อน อุ้ยดูดิ ฟักทองจ้ะ ป้ายห้อยนี่ป้ายห้อย ต้นทุนถูกๆเลยพี่ น่าจะประมาณ 20 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะ ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะจ๊ะเนี่ย โอ้โห เห็นไหม ไซส์อ่ะก็จะอยู่ประมาณ XL จนถึงแบบว่า 4XL นะคะ บวกลบเอาคุณพี่จ๋า XL ถึง 4XL บวกลบนะ ป้ายห้อยอยู่เลยตัวนี้ มีหลายป้ายนะพี่ เสื้อยืดมีหลายป้ายนะ ใครจะเอาป้ายไหนก็คือแชทมาได้เลยจ้า เอาเร็วเก้าอี้พี่กัน โอเค เก็บครับ เก็บนั่ง นี่ไง นี่ไง ใครรับรีวิวแจ้งมานะจ๊ะคุณพี่จ๋า ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆได้เลย ใครมาครั้งแรกก็คือกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มีรีวิวเปิดกระสอบทุกวันนะพี่นะ อยากถามงานอะไร อยากคอมเมนต์ถามอะไรพี่เมนได้เลยนะ คุยกันได้เลยนะคะ อุ้ยป้ายห้อยอยู่เลยอะทุกคนตัวเนี้ย นี่ หูพี่มันตัวใหญ่มากอะ โอเคได้แล้ว ใครรับแจ้งได้เลยพี่ได้ทุกตัวเลยเนี่ย 3,500 จ้ะ 3,500 โปรโมชั่น 3,500 จ้า สวัสดีทุกคนจ้า อยากดูอะไรกันนะคุณพี่ สวัสดีค่ะ มาใหม่ สวัสดีค่ะ มาใหม่กดติดตามไว้ได้เลยนะคุณพี่ โอ้ย เข้ามาแล้วขอหัวใจกันรัวๆเข้ามาเลยจ้ะ ขอหัวใจรัวๆเข้ามาได้เลย รีวิวเปิดกระสอบทุกวันคุณพี่ไม่ต้องห่วง เปิดทุกวันนะจ๊ะ แต่สลับงานกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคน อย่างบางคนรออันนู้นรออันนี้นะคะ ก็จะสลับกันไป เพราะว่าที่โกดังขายหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ขายหลายอย่างมันจะรีวิวซ้ำๆซ้ำๆทุกวันก็ไม่ได้เนาะพี่เนาะ เราก็จะรีวิวสลับกันไปอย่างวันนี้รัวเสื้อยืดให้ลูกค้าเลยนะคะ บางวันก็รัวงานผู้หญิงบ้าง เสื้อสาวอวบอะไรบ้างเนาะพี่เนาะ อยู่ไหนโกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2จากคุณพี่ ไม่มีสาขาอื่นนะ มีที่เดียวเท่านั้นนะคะ ใครอยากสอบถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันเข้ามาได้เลยนะทุกคน เนี่ย เสื้อยืดน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบขายได้ทั้งปีเลยนะ จริงเนี่ย งานสะอาดรีดอย่างเดียวพอนะ รุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย รีดอย่างเดียวพอ อุ้ยดิ มินิมอลมากอะป้ายห้อยแล้วคือมีกระเป๋าตรงนี้ด้วยอะทุกคน 3,500 นะ 3,500 โปรนะคะ ส่งฟรีรีวิวไปเลยจ้ะ เสื้อยืดขายง่ายๆ น้องๆวัยรุ่นบางคนน่ะ คือเขาก็จะใส่เป็น oversize กันนะคุณพี่นะ ใส่ให้มันหลวมๆใหญ่ๆนะ แล้วก็แบบผู้หญิงก็ได้นะ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชอบใส่เสื้อผู้ชาย นี่ ยกไปหนึ่งกระสอบนี่ได้แบบ100 กว่าเลยอะอุ้ย น่ารักมาก ป้ายห้อยค่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะวันนั้น180
เอามาอีกนิดนึง
ป่ะมาเลย
เดี๋ยวนับใหม่
180ตัวป่ะ
เลข106ไม่ได้เลยเลยเนี่ย เอาออกไปเลย ขยุ่มขยุ่ม มุกเสร็จยังเนี่ย
ยัง
มาคุยกับลูกค้า
เพิ่งแขวนมาไม่กี่ตัว
ป้ายนี้ติดคอปกไหม
ไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยคุณพี่ เปิดเอง3กระสอบยังไม่เจอเลยค่ะ
แล้วก็ส่งลูกค้าก็ไม่ลูกค้าก็ยังไม่มีใครบอกว่าเจอ
แล้วก็ส่งไป2รอบแล้วคุณพี่ ของมา3รอบแล้วเนี่ย ส่งไปทุกรอบยังไม่มีใครเจอคอปกนะคะ รุ่นนี้นะคุณพี่ คุณพี่ลองได้นะเนี่ย งานใช้ได้เลย
กระสอบรีวิวก็ยังไม่เจอเลยสักตัว
กระสอบรีวิวก็ยังไม่เจอสักตัวเลยจ้ะคุณพี่ ป้ายห้อยจ้ะ
รีวิวส่งฟรีเอาเลยเอาเลย
รีวิวส่งฟรีนะ ทุกคนดูหัวผ้าข้างหลังสิ
จริงๆอ่ะมันเป็นงานขายนะรุ่นเนี้ย
คือรีดขายได้เลยเนาะ
มันไม่ใช่งานลุ้นแบบลุ้นหัวโดด มันคืองานแบบงานขาย คือตัวสกรีนเอยตัวอะไรเอยเขาขายได้อยู่แล้วไง
ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้
วีไลฟ์ไปเลยเลย อุ้ยดูป้ายห้อยดิ
เอาสีแดงไหมพี่ก็ได้
คุณพี่ป้ายห้อย นี่อีก
ใครรับได้ทุกตัวเลยเอาไปเลยจ้า
ไหม ใครรับแจ้งได้เลยนะ นี่ป้ายห้อยอีกแล้ว
สีสดสด
ลูกค้าเมื่อเช้าไงมันเลือกเสื้อยืดเอาดำเยอะๆ อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่ ไปจ้า
ได้อยู่
เอ๊ะ
อะไรกันลูก
ใครสนใจนะคะ จิ้มหน้าโปรไฟล์ทักแชทมาเลยค่ะ
ส่งรีวิวส่ง
ไปคุณพี่เดี๋ยวเราไปดูหัวผ้ากันว่าออกอะไรบ้างนะคะ เผื่อใครอยากจะรับรีวิวเนาะ อ่ะอะไรให้พี่มุกเลย
เรื่องนี้เลย
มุก
ไม่รู้หรอก
โอ้โห โอ้โหซานตาครูซ
เฮ้ยตัวเองปิดพัดลม 190
อ่ะ190ตัวบวกลบนะคุณพี่นะ โอ้โห ดูหัวผ้าดิเธอ
Oversize
โอ้โห ดูตัวนี้จ้า แล้วดูป้ายคอจ้า นี่จ้า ป้ายคอก็เมาเทนจ้า อ่ะ ใครสนใจราคาโปรแบบนี้นะคุณพี่นะ ต้องรีบสั่งก่อนหมดโปรโมชั่นนะจ๊ะ 3,500 บาท ปกติต้องขาย 3,900 นะรุ่นนี้นะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ